โตโยต้าวีโก้เครื่อง 3,000 ตัวสูง คันนี้รุ่นท็อป ผมขายเพียง 359,000 บาท ใครมาก่อนได้ก่อนครับ คันนี้นะครับ คือวีโก้4ประตูตัวสูงนะครับ เป็น VN Turbo เลขไมล์เพียง 80,000 กิโลเมตร เท่านั้นเองครับผมดูสีสันสวยงามกริปนะครับ ตัว G ท็อปสุด 4 ประตูยกสูงนะครับ แม็กซิ่งจัดมาให้เรียบร้อยนะครับยางมิชลิน ไฟหน้าไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลขไมล์ 88,943 กิโลเมตร ไมล์แท้เดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีแอร์แบ็ก2จุดนะครับพวงมาลัยและคนที่นั่งมาด้วย ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยม เบาะหลังกว้างนั่งสบายด้วยความที่เป็นรถกระบะ 4 ประตูตัวสูงนะครับทำให้ตอนเวลาเราเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ ด้านท้ายคันนี้ก็มีกันชนท้ายมาให้มือเปิดไฟทุกอย่างแต่งแบบโครเมียม เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องบล็อกแรงสุดนะครับเครื่อง 3,000 ซีซี 163 แรงม้าแล้วก็โครงสร้างเลขอยู่ครบหมด สัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครบหมด แผ่นอกอยู่ คันนี้เป็นสภาพสวยเดิมโรงงานนะครับผมใครอยากได้รถสวยรถดีแบบนี้ โทร 0984696699 SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการครับ